Mazda เตรียมเปิดตัว CX-5 ใหม่ 2020 ลุยตลาดสู้ MG HS Honda CR-V Haval H6 มาดูกันใครน่าจะเป็นเจ้าตลาดใน segment C SUV ในปีนี้ ต้องบอกว่าตลาด CSUV ในปีนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดเป็นอย่างมาก เนื่องจากน้องใหม่อย่าง Great Wall Motor ได้ปล่อยรถยนต์รุ่นแรกอย่าง Haval H6 เข้ามาทำตลาดและไม่น่าเชื่อว่าจะชิงยอดขายเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันได้ถึง 2 เดือน ล่าสุด Mazda ญี่ปุ่นเตรียมที่จะเปิดตัว Mazda CX-5 ใหม่ 2022 ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ แต่ฝั่ง Mazda ยุโรปได้ชิงเปิดตัวไปก่อนแล้วในเดือนกันยาที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกว่าหน้าตาใหม่โฉมใหม่ของ Mazda ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งโคโดดีไซน์ และล่าสุดนี้ทาง Mazda Thailand ก็เตรียมที่จะเปิดตัว Mazda CX-5 ใหม่ 2020 ในวันที่ 12 ตุลาคมที่จะถึงนี้ในประเทศไทย และคลิปนี้หากใครสนใจ Mazda CX-5 ใหม่ปี 2022 อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้กับอาจารย์รุ้งพร สาขาสุขุมวิท 65 ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Mazda โดยตรง มาพร้อมกับการบริการที่เหนือความคาดหมาย อย่าลืมติดต่ออาจารย์ลุงพรไปได้นะครับ มาดูทางด้านตัวรถของ Mazda CX-5 โฉมใหม่กันบ้าง ในรุ่นของ Facelift ต้องบอกว่าแม้จะเป็นโคโดดีไซน์ที่ยังคงไว้ แต่ก็มีเหลี่ยมมีสันมีเส้นสายเพิ่มเข้ามามากกว่าเดิมทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นมีมิติในการมองที่มากขึ้น โดยที่ด้านหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ Mazda CX-5 ไว้อยู่ มาพร้อมกับกริลหน้าที่มีดีไซน์สีดำแบบใหม่ เพิ่มไฟ Daytime Running Light เข้ามา 2 เส้นในแต่ละโคมทำให้มุมมองในการมอง Mazda ตัวรุ่น Facelift ของ CX-5 คันนี้ ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ส่วนทางด้านขุมพลังยังใช้ขุมพลังแบบเดิม มาพร้อมกับขุมพลัง Skyactiv G 2.5 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 187 แรงม้า แรงบิด 252 นิวตันเมตร และหากใครชอบความแรงก็ยังมีรุ่น Skyactiv G ขนาดเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นมาถึง 250 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิด 434 นิวตันเมตร ใส่เพิ่มเข้ามากับเกียร์ 6 สปีดเวอร์ชั่นใหม่ที่มีอัตราทดที่ดีขึ้น ส่วนด้านในไม่ต้องพูดถึงสำหรับ Mazda ยังคงความหรูหราไว้เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมมาคือวัสดุซับเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้อารมณ์การขับขี่เป็นส่วนตัวและสุนทรีมากขึ้น แล้วมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันในรุ่นนี้ โดยที่ภายในยังหุ้มด้วยหนังแท้อย่างเนปป้าเกรดพรีเมียมเหมือนเดิม เพิ่มเติมเข้ามาคือความนุ่มของเบาะ ซึ่งให้อารมณ์การขับขี่ที่มีความหรูหราและดูภูมิฐานมากขึ้น เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่าวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ในงานเปิดตัวเจ้า Mazda CX-5 รุ่น Facelift ในปี 2022 นี้ ทั้งราคาและออปชั่น จะให้มาเหมือนยุโรปหรือเปล่า และยังมีข่าวแว่วๆ ว่าทาง Mazda อาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยการมีตัวถังคูเป้ในชื่อ CX-50 ตามออกมาอีก สาวก Mazda ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปติดตามชมได้ หรือจะติดต่ออาจารย์ลุงพร Mazda สุขุมวิท 65 ที่ให้การสนับสนุนในคลิปนี้ สาวก Mazda คิดเห็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ